สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้เนาะจ้าเนาะ สิเฮ็ดคอกหมูพี่น้องเอ้ย เบิ่งคอกหมูแคระข่อย ขยายคอกหมูจ้ามื้อนี้ เบิ่งค่ะพี่น้อง สายวัดบ่มีเด้อค่ะ กะอย่างเดียว กะว่ามันสิบ่ออกแล้วเป็นพอเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เฮ็ดคอกหมูเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนขนาดเลยค่ะ มื้อนี้สิสู้แดดเด้อจ้า บ่ซั้นบ่แล้วจักเทื่อ ลุยลุยลุยพี่น้อง ฮ้อนแฮงค่ะมื้อนี้ อู้ 40 องศาพุ้นเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้อง พิลึกคักอีหลีเด้อค่ะพี่น้องจ้า ขยายคอกหมูแคระจ้าพี่น้อง พุ้น ทางพุ้นกะอันล่มเอาสังกะสีลงค่ะพี่น้องทุกคน พันได้ขึ้นอยู่ อันก็เลยเอาผ้าดำคลุมไว้ก่อนจ้าพี่น้อง คอกหมูแคระเรานะคะ พี่น้องทุกคนจ้า ขยายออกมาให้เพิ่นได้มาย่างเล่นจ้าพี่น้อง ให้มันกว้างขึ้น นี่ค่ะ ให้ได้มากินหญ้า กินอันนี้ น้องๆกินหญ้า คือสิบ่ยาวจักเทื่อดอก อันนี้ก็ได้ อาศัยว่าอยู่ใกล้ๆอันเดิ่นหญ้าจ้าพี่น้อง ให้ออกหากินหญ้าง่าย แล้วก็อยู่ใกล้น้ำนำพร้อม ปล่อยค่ะ ปล่อยเป็นอิสระนะคะทุกคน อยู่นำกันอยู่นี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง มื้อนี้เมื่อยแหน่จักหน่อยหนึ่งจ้าพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนแดดแฮงแฮง สิแล้วหรือบ่ล่ะคอกหมูก็ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่น กันไว้ก่อนจ้าพี่น้อง ย้านเพิ่นออกไปหาหมู่ เฮ็ดคอกหมูจ้าพี่น้อง มื้อนี้บ่ไปไสค่ะ ติดเวียกแล้ว มื้อนี้มีงานค่ะทุกคน งานก่อสร้าง ตลับเมตรไม่เกี่ยวนะคะ กะอย่างเดียวจ้าพี่น้องจ้า กะเฮ็ดแนวใดก็ได้ค่ะ บ่ให้อันหมูแคระหลุดออกได้จ้าพี่น้อง ให้เพิ่นอันได้ย่างกว้างๆขึ้นแน่ค่ะ ยามเฮาบ่อยู่นะจ้าพี่น้องทุกคนจ้า ย้านหมากัดแนวนี้นะคะ เวลาปล่อยออก ถ้าสิปล่อยออกได้เดิ่นเลยก็ย้านอันบริเวณฮั้วสวนนี่ก็ย้าน ยามเฮาบ่อยู่ย้านหมาเขามากัดเนาะจ้าเนาะ ก็เลยสิเฮ็ดคอกสำรองไว้ให้ย่างเล่นจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เอาจ้าพี่น้อง เรามาดูกันว่าจะเสร็จไหมวันนี้เนาะค่ะเนาะ สิเสร็จหรือบ่ นี่คอกหมูแคระ ขุดหลุมไว้แล้วจ้านี่ หาหลักยังบ่ได้อยู่ เดี๋ยวหาหลักมาใหม่ มื้อนี้ลุยๆเลยจ้ามื้อนี้ จักเม็ดบ่จักค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ วัดเอาไม้จังไพอย่างเดียวเลยจ้า สุดหัวสุดท้ายแล้วก็มัดโลดได้จ้าพี่น้องทุกคน นี่ เขาเน้นคอกหรือเน้นหมูก็ไม่รู้นะพี่น้องทุกคนจ้า ข่อยเฮ็ดเอาเองเลยจ้าพี่น้อง งบหมดจ้า นี่ค่ะ กะเอาตามไม้จังไพเด้อจ้าพี่น้อง ไม้จังไพยาวส่ำใดกะเอาลำที่ยาวสุดนะจ้าพี่น้อง มัดเลยจ้าพี่น้อง มัดเอาง่ายๆ นี่แหละจ้า นี่ มัดเอา มัดเอา กับเดี๋ยวตะปูจะมาตอกเป็นช่วงๆ ไปเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้องทุกคนค่ะ ทางเก่ากะ